ค่ะข้อที่แปดนะคะถามว่าชาวสวนยางพาราจำนวนสามร้อยคนมาประท้วงรัฐบาลกรณี มีปัญหาราคายางพาราตกต่ำนะคะ หน้าทำเนียบรัฐบาลเป็นเวลาหนึ่งเดือนพยาบาลอนามัยชุมชนควรให้คำแนะนำในการกำจัดสิ่งปฏิกูลด้วยส้วมชนิดใดกอไก่บอกว่าส้วมถังเกอะขอไข่บอกว่าส้วมเคมีขอควายบอกว่าส้วมถังเทงองูบอกว่าส้วมซึมอ่ะข้อนี้ตอบอะไรดีติ๊กตอกติ๊กตอก สำหรับใครที่อยากติดตามพี่บิวตี้นะคะก็สามารถติดตามได้นะคะทั้งหมดห้าช่องทางช่องทางแรกเลยคือ Facebook นะคะชื่อว่าสอบสภา Biwty_ Nurse แล้วก็มี YouTube ไอ จี TikTok Twitter นะคะชื่อว่า Biwty_ Underscore Nurse ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Beauty ด้วยนะคะ อ่ะสำหรับข้อนี้นะคะไม่ยากเนาะอ่าปกติแล้วนะคะอ่าชาวสวนยางพาราเนี่ยมีจำนวนค่อนข้างเยอะนะคะประมาณสามร้อยคนมาประท้วงนะคะรัฐบาลเพราะว่าเนื่องจากราคายางพาราเนี่ยตกต่ำนะคะอยู่บริเวณทำเนียบรัฐบาลนะคะแน่นอนว่าไม่มีส้วมอยู่แล้วนะคะเขาถามว่าในฐานะที่เราเนี่ยเป็นพยาบาลอนามัยชุมชนควรให้คำแนะนำในการกำจัดสิ่งปฏิกูลด้วยส้วมชนิดใดอืม ก็คือมาเลือกเลือกส้วมให้เขานะคะก็ไก่บอกว่าส้วมถังเกอะนะคะปกติแล้วนะคะส้วมถังเกอะจะเหมาะสำหรับในโรงพยาบาลโรงแรมนะคะจะเป็นส่วนใหญ่นะคะอันนี้จะไม่แนะนำเนาะแล้วก็ขอไข่นะคะบอกว่าส้วมเคมีนะคะอันนี้น่าสนใจนะคะเนื่องจากส้วมเคมีนะคะจะอยู่ในพวกยานพาหนะเนาะอย่างเช่น รถโดยสารนะคะเรือเครื่องบินรถไฟนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยถ้าสมมติว่ามีคนมาประชุมหน้าทำเนียบนะคะเราอาจจะจำเป็นต้องใช้ รถเคลื่อนที่ที่เป็นรถสุขาค่ะหลายคนคงเคยเห็นเนาะเพื่อเอาไปจอดนะคะให้เขาสามารถเข้าห้องน้ำได้สะดวกนะคะ พอควายบอกว่าส้วมถังเทอันนี้โอกาสเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าส้วมถังเทจะใช้ในกรณีพวกพักแรมเนาะอย่างเช่นค่ายลูกเสือค่ายทหารนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายเลยส้วมซึมส้วมซึมอันนี้เราเห็นอยู่แล้วนะคะก็คือใช้ในบ้านทั่วไปนะคะไม่สามารถเอาไปไว้หน้าทำเนียบรัฐบาลได้นะคะ สรุปแล้วข้อนี้ก็ตอบขอไข่นะคะก็คือส้วมเคมีเย่